อะไรเอ่ย อยู่ในผ้าห่ม เป็นหนอน เป็นด้วง เป็นดักแด้ เจ้าเป็นตัวอะไร ไหนลองเปิดดูสิ จ๊ะเอ๋ ลูกดักแด้ตัวน้อยๆล่ะเนี่ย ด้วงน้อยเหรอ ตายแล้วด้วงน้อย ตาแป๋วๆเลย วายวายวายไปไหนก็ไม่ได้ ตุมตุมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ ต้องตาตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป อ่ะกระดึบ กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน ดีนะที่ไม่ร้อน แล้วเจ้าหนอนก็ชักใยห่มตัว กระดึบ กระดึบ กระดึบดึบดึบ กระดึบ กระดึบ กระดึบดึบดึบว้าว